สวัสดีค่ะทุกคน Ellelynna นะคะคือว่าตอนนี้คือเรากำลังจะไปเอ่อทำ baking กันตรงยางแชร์นะคะ มันมันอยู่แบบใกล้ๆนี้แหละ บ้านเราก็ค่อนข้างแบบ <laughs> อยู่ด้านนอกกลางน้ำนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปทำขนมคุกกี้กันนะคะ ซึ่งตอนนี้เราเรียกคาคาทีมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าฉัน late แล้วอะเพราะว่าฉันท้องเสียทุกคนก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะคะ วันนี้เนี่ยมีซูอามาอีกแล้ว ไม่ได้ถ่ายกับซูอาไปอย่างจริงๆจังๆเลยอะก็ไปเจอกันจ้า
ซูอาพามาทำกับ เอ้ยไม่ใช่กับข้าว กับอะไร ขนม
กับ
One, two, three, and four. I woke up eight oh nine. I'm dry. In my favorite jacket, taking picking my bag, running to the park.
ตอนนี้เรากำลังรอรอไอ้นั่นนะคะ
Always making
รอรออะไรวะ
place.
รอคุกกี้อุ้ยพูดภาษาพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้
รอคุกกี้อยู่
<laughs> ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วบอกอะไรวะ
รอคุกกี้
ง่ายปะ
สนุกมากแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้รอคุกกี้อันนี้ไป
เออสนุกสนุก เออใช่เออสสนุกสนุกตอนสนุกตอนปั้น
<laughs> ดูไม่ได้ สนุกตอนปั้นเดี๋ยวรอก่อนอืม
ใช่ใช่ ใช่เออแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ดูนะว่ามันกินได้ไหม
อืมอืม
It within one place, counting birds on the tree. Every day I live in my own world. In my pretty dolls, I have to go to shop and pick out a silly dog dress, drawing on my green top, climbing to the moon.
นี้นะคะ อุ้ยข้างหลังเราคือสวยมากเลยอะเออแบบ <laughs> ข้างหน้าเราก็สวย
เออ
แกดูดิทุกอย่างเป็นเป็นสีแบบ
เหลืองเหลือง
เออเหลืองๆไปหมดเลย ถึงว่านะคนที่นี่เขาเลยแบบใส่แบบ ไอเป็นสีแบบโทนน้ำตาลกัน เออแต่แต่วันนี้เรามาแบบโทนขาวน้ำตาล
อืม คนขาวครีม
มีน้ำตาลอยู่มีครีมครีมอยู่
อืมนิดนึง
เสื้อฉันเละไปหมดแล้วอะ
แต่รองเท้าเราคล้ายกันเลยนะเอล
จริงว่าเออเออเออจริง <laughs> couple look couple look <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปคาเฟ่กันนะคะ
เขาพูดลุกไหมล่ะ
อาจจะไปหาอะไรกินกันต่อไปเจอกัน เพราะมันหนาวทุกคนแล้วก็ทุกคนมองมองเอาแบบแปลกไปแล้วอะ <laughs> รู้สึกได้ อันนี้อันนี้อันนี้คืออะไรคะกินกับ
เขาเรียกว่ายุคซัมแนงยอนก็คือจะเป็นแบบ
อ่า กินกับแนงมยอง
กินกับแนงยอนซึ่งมันเป็นบะหมี่เย็นทุกคนเกาหลีอ่ะเขาจะกินบะหมี่เย็นกัน
อืมอืม อ่า
แบบชื่นใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ
บางทีก็เอาน้ำแข็งใส่บะหมี่อะไรเงี้ย
เออเออเออใช่แต่มันอร่อยนะแบบถ้าลองกินแล้ว
มันอร่อยมันอร่อยแบบมันจะมีเป็นแนงยอนเฉยๆก็คือเป็นแบบน้ำใสๆบางทีคนไทยอาจจะแบบอีทำไมไม่อร่อยแต่ว่าเราแนะนำเมนูนี้มันคือแบบบีบิมแนงยอนคือจะเป็นแบบคุกคิคุกคิแต่ว่า
เออเออ เอออันนี้มาแล้วนะ
มาแล้วมันจะต้องทำแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน
เออเออเออมันจะต้องมันจะต้องตัด
แล้วมันก็จะตัด ถ้าสมมติใครชอบกินแบบสองสองครั้งก็ตัดสอง แต่เขาว่าตัดสี่
เออ จะได้กินง่ายๆเพราะว่าอันเนี้ยมันเส้นมันมันนั่นมาก
เหนียวนิดนึง
น้ำตาล
มาแล้วอ่ะแอลค่ะเออเออฉันตัดเองเลยใช่ใช่
ถึกแล้ว โอ้ย เจ็บเล็บมาก
เออเจ็ด ทุกคน คนแอลแอลโดนประตูหนีบ
แล้วแอลเมา โอเคประมาณนี้นะ
อันนี้เป็นโคกิมันดูก็คือเป็นเกี๊ยวเนื้อนั่นเอง
ใช่
โอเคไหนลองชิมดิเอลเอลต้องคลุกก่อน
เอาเหรอ
อันเนี้ยมันสามารถหยอดได้นะมันเป็นเหมือนแบบ
เอาเลยปรุงให้เลย
เป็นมัสตาร์ดอะอย่างเงี้ยอร่อยมันมันดิ
มันเหมือนตัดเลี่ยนด้วยป่ะ
เออ อร่อยใช่ไหม เลิศไหม
จืดมาก
จืด อันหนืดเส้น
It's time to get on my way, get on my life. I'm so sick of you just playing games. Mm, I'm pretty sure I hate you.
ไงวะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์อะเอาจริง
อืม อร่อยละ มันคือที่คอนเดอร์
ๆคอนเด
เดี๋ยวมาหาดูอาที่บ้านบ่อยๆนะคะแถวนี้อร่อยมาก
อืม
ทุกคนตอนนี้เรานั่งกันอยู่ที่ร้านที่ซูอาพามานะคะ <laughs> ว่าซูอาพามาอีกแล้ว วันนี้เป็นแบบว่า vlog one day with ซูอาแล้วกัน
เดี๋ยวนะไปไปขยับป้ายเขา
<laughs> อันนี้อันนี้ซูอาสั่งอะไรไป
อันนี้สั่งเป็นเมนูเอสเปรสโซ่ร้านนี้เขาจะดังเอสเปรสโซ่ค่ะส่วนแอลก็จะเป็นอเมริกาโน่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมก็คือไม่ต้องถามนะ <laughs> ไปคาเฟ่ไหนถามว่าเมนูนั้นเมนูนี้อร่อยไหมถามถามคนอื่นนี่ไม่ใช่เรา
แต่เราชอบกินอเมริกาโน่นะทุกคนแบบมันสดชื่นอะมันสบายเออ
อืมเพราะเราเพราะเรา diet อยู่
นี่ให้ดูดูข้างนอกตรงเนี้ยมันจะเป็นถ้าใครชอบดูดวงอะตรงเนี้ยจะแบบดูดวงทั้งถนนเลยทุกคน
แป๊บหนึ่งนะ
เนี่ยมันจะแบบดูดวงได้ทั้งถนนเลย
ใช
ถ้าใคร่ชอบนะ
ส่วนเรา เราอยากดูมากเลยค่ะแต่แต่แต่ดูแต่ดูไม่รู้เรื่องแน่
เฮ้ย เฮ้ยลองลองเข้าไปกันไหมแอล ลองไปลองไปคุยคุยดิเดี๋ยวเขาช่วยแปล
ๆเฮ้ย
เพราะอย่าง
ถ้าดูแล้วเศร้าขึ้นมาทำไงอะ
ไม่เอาหรอก
<laughs> ทุกคน vlog ตอนนี้นะคะเรา <laughs> ไม่สมบูรณ์สักทีกูไม่ได้ถ่ายอะไรเลย เออตอนนี้นะคะก็ยังอยู่กับซูอาอยู่เหมือนเดิมแต่ว่ามีพี่เคโรมาเพิ่มพี่ตอนนี้พี่เคโรจะไปไหนคะ
พี่เราจะพาทุกคนไปที่ชองดานค่ะ
ค่ะจะไปฉลองวันเกิดซูอาเย้ มันเป็นครั้งแรกเลยนะเอาไม่เคยไปแบบอย่างเงี้ยเลยตั้งแต่แบบอยู่เกาหลีมา เพราะอะไรรู้ไหมเพราะแฟนแฟนแฟนเก่าแฟนเก่าไม่ให้ไปไปไหนเลย เพราะมัน feel แบบแม่บ้านนะไปแบบชิงกูทงเนี่ย ตอนนี้อยู่กันที่ร้าน
บอกบอกเลยว่า บอกว่า เดลี่ช่องดำ
อาเทรีชงตำเดี๋ยวขึ้นไว้ให้
มาได้ ถ้าใครชอบแนวแบบสังสรรค์แบบเบาๆไม่ได้ไปผับไม่ได้ไปร้านเหล้าอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ที่นี่เลย
อ๋อ
เน้นความ เน้นเป็นเจ้าหญิง
เน้นเน้นความเป็นเจ้าหญิง
เน้นเป็นเจ้าหญิง
อืม
อันนี้อยู่ที่
ตอนนี้อยู่ที่
เดลี่นะคะ
ไดรี่ชองดัมค่ะ
ค่ะ
เราจะถ่ายมุมข้างบนไหม
สวยมาก เออ
มุมข้างบนไหม
อ่ะ ไป
ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายมุมข้างบน ลองดูถ่ายรูป
เออ
อันนี้ไม่ได้จ้างนะคะ
ไม่ได้จ้าง <laughs> เขาไม่ได้จ้างก็รีวิวให้ฟรี แค่แบบเออร้านดีอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้ดีไหม
เออ เออ ตรงนี้สวย ใช่ใช่ใช่ตรงนี้สวย
Hate me, but you stay and be my life. Why do you want to break my heart and love me at the same time? The bitch you can put my love, made me lose my fucking mind. What did I do to deserve this? You just give me a hard time. Taking me over and tell me that you will be my homie. How could you ever hurt me? I've never been so lonely. Can't take you back, no, no. Think that it's time to go, go. You love me all on my own. Oh, don't play with me, you break my heart, but I'm also so obsessed with you. I don't know if I love you. I don't know if I hate you. Baby, it's time to get on my way, get on my life.